อันนี้ก็คือยังไม่ได้เซาะ ลูกไม้ ข้างในนี่ข้างในเย็บเป็นบล็อกแบบนี้เนาะเย็บคัดเส้น เนี่ยเย็บคัดเส้นแบบนี้แล้วทีนี้พอมาวางปูแบบนี้ลูกไม้เขาก็จะเหลือตรงนี้ นี่ ลูกไม้ก็จะเหลือ ตรงใต้อกด้วยตรงส่วนเอว อันนี้คือเซาะละเซาะผ่าตรงนี้เนี่ยผ่าตรงเนี้ยแล้วก็เกยเขา นี่ตรงนี้เซาะแล้วเขาก็จะเนียนไปเลย อันนี้ยังไม่เซาะก็จะเหลืออยู่ วิธีที่ช่างหาความย้วยของชุดนี้ก็คือช่างจะใช้โดยรอบของกระโปรง วัดโดยรอบเนาะวัดตรงชายอะตรงชายที่เราจะต่อย้วยอะได้เท่าไหร่สมมุติว่าได้20นิ้วได้20นิ้วนะอันนี้คือสมมุตินะสมมุติว่าได้20นิ้วแล้วก็คูณ3ก็คือเป็น3เท่าเนาะความย้วยอะเขาก็จะแบบมีความเด้งๆอะ3เท่า20คูณ3ก็เป็น60นิ้วเราก็เอาเชิงลูกไม้อะวัดเชิงลูกไม้ให้ได้ความยาว60นิ้ว60นิ้วพอได้60นิ้วเสร็จแล้วก็เนี่ยช่างก็จะมาจับแบบเป็นจีบๆเขาอะเห็นไหมที่มันจะเป็นลอนๆๆๆอยู่ตรงเนี้ยนั่นก็คือจับเป็นจีบๆเพื่อให้วงกลมด้านในวงกลมที่เราจะต่อ กับตัวชุดอะให้ได้20นิ้ว เนี่ยพอจับเป็นจีบๆเสมอๆกันแล้วก็ต้องดูลายช่อดูอะไรแบบนี้ด้วยอะเนาะแล้วก็เนี่ยพอจับได้แล้วก็จะมาเซาะเซาะ เซาะแล้วก็จะมาสอยเกยกันเนี่ยเขาก็จะเนียนๆแบบเราก็ได้ความวงกลมที่ยังเป็นเชิงอยู่อ่ะก็จะใช้เวลานิดนึง ตัวเนี้ยชุดเสร็จพอเสร็จไปแล้วจริงๆแล้วก็ลูกค้าเอามาเพิ่มใส่ชายใส่เอ็นเด้งๆอ่ะนะใส่เอ็นเด้งๆที่ตรงริมลูกไม้ เขาก็จะเด้ง เด้งๆก็จะสวยขึ้นเลย ไม่ใส่ก็สวยอีกแบบถ้าใส่ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งดูเยอะๆเลย อันนี้ก็คือให้ดูแบบว่าที่เราเก็บงานเซาะกึ่งลูกไม้เนาะจะเนียนเลย นี่คือตัวซับที่ซับด้วยผ้าสองสีนะก็จะออกเป็นสีเหลือบๆนิดนึง คล้ายๆเป็นสีเนื้อนิดนึงอันนี้ตรงเอ็นตรงชายนี่คือยังไม่ได้ใส่เอ็นนะขอบคุณที่รับชมค่ะ